เริ่มต้นเหรอแสนกว่าบาทก็มีแสนสองแสนสูงสุดสี่แสนตัวเผือกเขาเปิดไว้
อืม ตัวตัวนั้นสี่แสน
ใช่
ตอนนั้นตัวเมียครับ
เนี่ย
เนี่ย
ตอนนั้นก็ท้อง
ท้องท้องทุกตัวแหละเพราะลูกเขาโตหมดแล้วไง
อ๋อ
อุ้ย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ WasanNoy Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ดีงามฟาร์มตำบลหาดสูงอำเภอโกกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ได้พูดคุยกับพี่ต่ายนะครับ ซึ่งในฟาร์มนี้นะครับ ก็จะมีการเลี้ยงสัตว์อยู่หลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวนะครับ ควายนะครับ แล้วก็แพะนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเลี้ยงควายนะครับ ซึ่งบรรยากาศการเลี้ยงควายของพี่ต่ายเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับ ตัวนี้คือคอกควายหรือคอกวัวครับเนี่ย
อันนี้คอกควายอันนี้สัตว์ของควาย
อืม
อันนี้อาณาจักรของควายเขาสัตว์เขาคอกเขาเขาจะต้องแยกกับวัวใช่เพราะว่าวัวเขาไม่ชอบน้ำสกปรกควายก็จะนอนคืน
<laughs> ห้ามผิดกลิ่นเลยนะ วันนี้มาทำลานให้เขาเหรอครับเป็นไง
เขาก็จะนอนเคนตอนคืนอันนี้คอกกลางคืน
อ๋อ อ๋อ มีแลนกลางยุง ยุงเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะตอนคืนอ่ะยุงเยอะมันเป็นหน้าฝนแล้วไง
ควายมีมีเปิดบ้างครับ
ควายมีอ่ะมีเปิดขายตลอดควาย
อ๋อ
ที่บ้านก็มีอีกนะควายอ่ะ
ควายเขาจะชอบอยู่ร่มเนาะ กลางวันเขาต้องหลบแดด
เนี่ยเขาจะต้องอยู่แบบ
ผิดกลิ่นระวังผิดเด้
ประมาณเนี้ย
อว่าซอน
ผูกทุกตัวป่ะครับเนี่ย
ผูกผูกผูก
<laughs> ผูกไว้ทุกตัว นี่
ควายเปิดทุกตัวแหละตอนนี้คนเลี้ยงกำลังจะไม่ไหว
อ่า <laughs> นี่ควาย
<laughs>
หูเขา
ใหญ่นะมาของหมดเลยปะคะ
ท้องหมดเลยเพราะว่าลูกมันโตแล้ว
อืม ผสมอะไรไว้ครับ
โอ้โหสารพัดพ่อเลยเนี่ย
อืม
มีมีอันไหนดังมีหมดเลยเนี่ย <laughs>
อ๋อ
นี่ต้องอย่างนี้แปลว่าจะผิดเรา
ดมกลิ่นอยู่
<laughs>
ดมกลิ่นอยู่
ผิดกลิ่นไม่ได้เลยควายเนี่ย
ควายเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นนี่ เริ่มต้นตั้งแต่กี่ตัวเอ่ย
ควายเนี่ยเป็นสืบทอด
ครับ
มาจากมาจากพ่อจากแม่อืม
อืม
อันนี้เป็นสืบทอดมาจากทางฝั่งของสามี
ครับ
ของพ่อสามีที่เขาเลี้ยงเขาก็เหมือนกับว่าเขามีฝูงดั้งฝูงเดิมอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อครับ
เราก็แค่ซื้อมาฝากเขาก่อนแรกๆยังบอกว่าถ้าคนที่เลี้ยงอ่ะซื้อไปฝากเขาก่อนเถอะอย่าเพิ่งมาเสียเวลากับควายตัวสองตัวมันเลี้ยงเราไม่ได้
อืม อืม ครับ ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
กี่แม่เนี่ยหกเจ็ดแม่
มีตัวเด็กอีก
มีตัวเด็กเป็นแต่มันเป็นตัวเมียไงไอ้ตัวผู้ ปีนี้ควายมันราคาถูก
ครับ เป็นควายที่คอกหมดเลยครับ หรือว่าซื้อเข้ามา
ไม่มีมีแต่มีแต่ควายที่คอกหมดตอนนี้ไม่ซื้อแล้วเพราะว่าเลี้ยงไม่ไหว
อ๋อ
<laughs> ไม่ไม่ซื้อแล้ว
ปล่อยหมดทุกตัว
ปล่อยหมดทุกตัวใครอยากเลี้ยงใหม่มาเลยเนี่ย
อ่า
ปล่อยหมดทุกตัวเพราะว่าคนเลี้ยงกำลัง
เริ่มต้นเท่าไหร่นะ
เดินไม่ไหว เริ่มต้นเหรอแสนกว่าบาทก็มีแสนสองแสน
อืม
สูงสุดสี่แสนตัวเผือกถ้าเปิดไว้
ตัวตัวนั้นสี่แสน
ใช่
ตอนนั้นตัวเมียครับ
เนี่ย
เนี่ย
ตอนนั้นก็ท้อง
ท้องท้องทุกตัวแหละเพราะลูกเขาโตหมดแล้วไง
อ๋อ ที่นี่จะเลี้ยงยังไงเอ่ย เช้ามาคือเอาออกจากคอกมาอยู่นี่เลย
เดินแป๊บนึง
แม่แม่
เดินก่อนเดินก่อนเม
อย่ากัดกันนะ
อืม
อย่ากัดกันนะ
ไม่กัดไม่กัด
อืม
เดินก่อนประมาณสองชั่วโมงแล้วเข้ามาอยู่ตรงนี้ เข้ามาอยู่ตรงนี้ถึง
อืม
โอเคโอเค
ประมาณสามสี่โมงเย็น
ครับ
แล้วก็เดินเล่นอีกรอบลงน้ำนอน มีแค่นั้นเองควาย
อืม
โอเคทั้งหมด
คือหญ้าก็คือเอามาให้เขาตรงนี้
ใช่หญ้าเนี่ยควายอ่ะมันกินง่ายเห็นไหมหญ้ามันเหลือไงบางทีอะวัวกินเหลือจากรางวัว
ครับ อ๋อครับ
ก็เอามาลงให้ควายมันก็กิน <chuckles> ควายมันกินง่ายไม่ค่อยเลือกหรอก
อื ม
รู้ว่าเราเลี้ยงหมาแล้วเรารักเนี่ย
หญ้าเหลืองๆมันก็กิน
ระหว่างควายกับวัวตัวไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันเอ่ย หรือว่าแตกต่างกันหรือเหมือนกัน
มีใครจะขวิดเราไหม
อันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันหรอ
ครับ
มันก็เหมือนเหมือนกันอะ แต่ควายอะมันกินง่าย
ครับ
ไม่ค่อยเลือกหญ้า
อืม
อืมกินง่ายกินง่วน แต่วัวเนี่ยเดินเก่ง ควายไม่ค่อยเดินมีให้กินก็กินอย่างเดียว
อืม
แต่วัวเดินเก่ง
แล้วโรคพวกโรคเกี่ยวกับควายเนี่ยมีอะไรเอ่ย มีอะไรบ้างเอ่ย
น้อย ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เข้ามาก็อะไรนะ ลัมปี
ถึงควายติดเหรอครับหรือไง
ควายไม่ยังไม่เคยเจอในควาย
ติดไหม ครับ
แล้วก็ปากปากเท้าเปื่อยควาย เคยเป็น
อืม แล้วพี่รักษายังไง
แต่ถ้าเกิด ตามอาการ
อืม
เคยเป็นนะก็รักษาตามอาการเลยเป็นไข้ก็ให้ยาแก้ไข้
ครับ
ปากเท้าเปื่อย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขามีวัคซีน
ครับ
ถ้าฉีดวัคซีนก็หมดห่วง แต่คนสมัยก่อนๆน่ะไม่ค่อยเชื่อเรื่องวัคซีนกันไง
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยฉีดหมอให้มาก็ไม่ฉีด <chuckles> ที่เป็นตายกันฝังเยอะๆน่ะเพราะว่าไม่ฉีดวัคซีน
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มีวัคซีนละ ควายวัวไม่ค่อยมีโรคอะไรหรอก
คือหลักๆก็คือเขาต้องมีน้ำให้เขา
มีบ้าง มีน้ำให้เขานอน
ครับ เขาชอบน้ำเนาะ
มีร่มให้อยู่ มีน้ำให้นอน
อย่างกลางวันอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่ในร่ม
ร่ม ใช่ สำคัญเลย ต้องมีเวลาให้เขาเคี้ยวเอื้อง
อืม ครับ แม่นี้ท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
ต้องถามแฟนที่เลยฟัง
คือผสมเป็นผสมตัวหรือผสมหลอดครับตัวเนี้ย
ผสมหลอด
อ๋อมีมีหลอดทุกใบ
ใช่
มีหลอดทุกตัวเลยถ้าจะปล่อย
ที่นี่ที่นี่หลอดทุก หลอดทุกแม่เลย เพราะว่าไม่มีพ่อคุมฝูง
อ๋อ ครับครับ อืม
ก็จะใช้หลอดหมด
เปิดทุกตัว
เปิดทุกตัว
เริ่มต้นตั้งแต่ราคาที่เท่าไหร่เอ่ย
แสนกว่าบาทก็มีแล้ว
แสนกว่าบาทก็มีแล้วเนาะ ติดต่อพี่ต่ายได้เลย ใครอยากจะมาดูก็อยู่ที่คอกได้เลยเนาะ
มาได้เลยตัวผู้ตัวผู้ถูกปีเนี้ย
ครับ อืม
เพราะว่าแม่พันธุ์เราก็ไม่ได้แบบว่าเอาจริงๆก็บ้านๆอ่ะ
ครับ
แต่ก็สูงอยู่
ควายจะสวยไม่สวยเนี่ยเขาดูตรงไหนครับ พอพอจะมี
ตำหนิควายเหรอ
ครับผม
ตำหนิควายมันก็จะอะไรอะ ตามตามอัตลักษณ์ของเขาอะ
ครับ
ตา แก้ม คอ หาง ลำตัว
อืม
ความสูง
ตัวนั้นตัวเผือกซื้อเข้ามาใช่ไหมครับ ที่ว่าจะปล่อยอ่ะ
ใช่ อ่า ตัวเผือกนู่นน่ะเหรอ
ครับ
เป็นลูกในฝูงนี่แหละ พ่อมันพี่ขายไปแล้ว
อ๋อ อืม
มันมีปานที่ท้ายเห็นไหมพ่อมันมีปาน
ครับ
พ่อมันพี่ขายไปแล้ว
ตัวเขาใหญ่มากเลย
อืม
พ่อพันธุ์ดี
ใหญ่ ตัวเลย
เบอร์โทรอะไรนะครับพี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง พี่ต่ายเนาะ ใครอยากจะดูควายก็สามารถมาดูที่คอกได้เลยนะครับ ที่นี่อะไรนะครับ อีกที
ที่นี่ดีงามฟาร์ม
ตำ ดีงามฟาร์ม ตำบล
ตำบล หาดสู
ตำบลหาดสูงอำเภอกกพระ
อำเภอกกพระ
จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ใช่
มาดูในที่นี่ได้เลย อยู่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ search ดีงามฟาร์มขึ้นเลยครับ
อ๋อ อยู่ทุกวัน ใครจะมาดูเสาร์อาทิตย์ก็อยู่เนาะ
ใช่
ครับครับ
เออโอเคโอเค
เดี๋ยวจะได้
ห้ามกระโดดใส่กันนะ
ฝากเบอร์โทรฝากอะไรไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ
ใครอยากได้ พันควาย พันวัว พันแพะมาเลย
อืม มีครบ
<laughs> มีครบมีครบ
มีครบสัตว์เลี้ยงด้วยหญ้าเนี่ยมีครบเนาะ
ใช่ มีครบ <laughs> พันหญ้าก็มี
พันธุ์หญ้าก็มี
พันหญ้าก็มี
อืม ตัวนี้ใหญ่มากเลย สำหรับการเลี้ยงควายของดีงามฟาร์มก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะติดต่อซื้อควายก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ให้ท่านได้ติดต่อนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม WasanNoy ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ